ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าข้อมูลนี้น่าตกใจมากมีเพียงแค่ 0.2% เท่านั้นที่ไม่มีหนี้ครัวเรือนนะครับและคนที่เป็นหนี้ แต่ละครอบครัวที่มีหนี้มีถึง 99.8% นะครับนี่คือข้อมูลของประเทศไทยนะครับจากการที่สำรวจออกมานะครับในปีที่ผ่านมา 2566 สำหรับ 10 อันดับรายจ่ายของคนไทยที่ใช้จ่ายสูงที่สุดนะครับมีอะไรบ้างมาดูนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นแห่งปี พุทธศักราช 2567 นะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการกับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ติดตามทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและที่อยู่ในต่างประเทศนะครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นแห่งปี เป็นปีมังกรทองนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านประสบแต่ความโชคดีนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชม ร่ำรวยเงินทองนะครับ ปีนี้หวังว่าจะเป็นปีที่ทำให้พวกเราเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคน ตั้งใจในการที่จะสร้างอนาคตใหม่ในการที่จะสร้างชีวิตตัวเองนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเอง วันนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่ท่านผู้ชมจะได้นำไปวางแผนชีวิตนะครับ วันนี้ผมจะนำข้อมูลนะครับว่า 10 อันดับรายจ่าย ของคนไทย ว่าเราใช้จ่ายอะไรมากที่สุดนะครับจากผลสำรวจ เรื่องของ สภาวะหนี้สินครัวเรือนนะครับของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ได้สำรวจไปช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับหนี้ครัวเรือนนะครับในปี 2566 คือปีที่ผ่านมานะครับเพื่อที่เราจะได้นำมาเป็น ฐานข้อมูลและก็วางแผนในการที่เราจะวางแนวทางเพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับรายรับและรายจ่ายของเรานะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาต่อครอบครัวเรา จากข้อมูลที่รายงานออกมานะครับท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าข้อมูลนี้น่าตกใจมากมีเพียงแค่ 0.2% เท่านั้นที่ไม่มีหนี้ครัวเรือนนะครับและคนที่เป็นหนี้ แต่ละครอบครัวที่มีหนี้มีถึง 99.8% นะครับนี่คือข้อมูลของประเทศไทยนะครับจากการที่สำรวจออกมานะครับในปีที่ผ่านมา 2566 สำหรับ 10 อันดับรายจ่ายของคนไทยที่ใช้จ่ายสูงที่สุดนะครับมีอะไรบ้างมาดูนะครับ อันดับที่ 1 คือเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มนะครับที่ไม่ใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับมีถึง 22.9% อันดับ 2 คือค่าใช้จ่ายเรื่องที่อยู่อาศัยค่าเช่าค่าสาธารณูปโภคเครื่องใช้เครื่องครัวเรือนต่างๆนะครับอยู่ที่ 5% อันดับ 3 ค่าเดินทาง ค่ายานพาหนะ จะเป็นในส่วนของค่าน้ำมันเชื้อเพลิง หรือว่าค่าซ่อมบำรุงนะครับ อยู่ที่ 9.8% อันดับ 4 เป็นค่าของใช้ส่วนบุคคล เช่น ค่าสบู่ ยาสีฟัน แชมพู เครื่องสำอางต่างๆนะครับ อยู่ที่ 9.5% อันดับ 5 ค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาอยู่ที่ 7.9% อันดับ 6 ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการสื่อสาร เช่น ค่าโทรศัพท์ต่างๆนะครับ อยู่ที่ 7.4% อันดับ 7 ค่าเวชภัณฑ์หรือค่าการรักษาพยาบาลอยู่ที่ 7% อันดับ 8 ค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวอยู่ที่ 6.7% อันดับ 9 เป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของบุหรี่ยาสูบหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ อยู่ที่ 5.9% อันดับ 10 ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับทางด้านศาสนาอยู่ที่ประมาณ 5.5% อาจจะเป็นเรื่องของการบริจาคเพื่อทำนุบำรุงศาสนานะครับ จากค่าใช้จ่ายที่ผมได้นำเสนอไปนะครับ 10 ค่าใช้จ่ายที่มันทำให้ทุกคนมีภาระในการใช้ชีวิตนะครับ จากผลสำรวจพบว่านะครับ ผลกระทบนี้มันมาจากอะไรบ้างนะครับ ประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ เจอผลกระทบมาตั้งแต่ปี 2562 เมื่อเกิดสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน และก็ได้รับผลกระทบต่อมาในปี 2563 คือวิกฤตการณ์ของโรคโควิดนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงปี 2564 จนกระทั่งส่งผลมาถึงปัจจุบัน ซึ่งการฟื้นของเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่แต่ละประเทศต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมนะครับนำข้อมูลนี้ไปในการที่จะวางแผนในการที่จะจับจ่ายใช้สอยและก็ประหยัดหารายได้เพิ่มนะครับ วันนี้สาระดีๆจากผมครับ ท่านผู้ชมท่านใดชอบฝากช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ